งานอนามัย สภานักศึกษา และชมรมดมทักษิณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดโครงการหนังตะลุงรณรงค์ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ โดยหนังตะลุงคณะอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิต ซึ่งงานนี้เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพอีกด้วย ภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมเปิดงาน เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูหนังตะลุงกันนั้น ไปถามที่มาของโครงการดีๆแบบนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีครับณัฐพงษ์เพชรรัตน์นะครับเป็นรองประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเป็นประธานโครงการจัดกิจกรรมเล่นหนังลุงทุ่งรังสิตหรือว่าหนังตะลุงพันธุ์ใหม่ต้านภัยยาเสพติดครับมีที่มาจากการที่กลุ่มนักศึกษาชาวใต้ครับคิดคิดอยากที่จะจัดกิจกรรมสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมขึ้นมาคือทางเราเห็นว่าสื่อเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมีมีพลังนะครับในการที่จะไปต่อต้านยาเสพติดในการที่จะให้ความรู้นะครับเรื่องยาเสพติดครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวธรรมศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือว่าเป็นนักศึกษาทั่วไปนะครับเรามาช่วยกันนะครับสืบทอดในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมสื่อเหล่านี้จะเป็นพลังสำคัญในการที่จะช่วยต่อต้านยาเสพติด
การจัดงานวันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้นำวัฒนธรรมทางภาคใต้หนังตะลุงมา ให้พวกเราได้ดูนะครับความจริงกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าจะจัดบ่อยๆนอกจากเรื่องที่เราจะได้บันเทิงในเรื่อง หนังตะลุงแล้วในขณะเดียวกันว่าการช่วยกันพูดถึงเรื่องการปลอดยาเสพติดปลอดเหล้าปลอดบุหรี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
นี่มาตะนองและเพื่อนพองที่รัก ข้อเชิญข้อชักให้มานัง ข้อเชิญข้อชัก ให้มานังชิงรับเสียงดังกังวานเสียงโมงขับข้านไกล ขอให้พี่น้องและชาวธรรมศาสตร์ เอาว่าให้พี่น้องและชาวธรรมศาสตร์ สดใสเปลืองปราดร่ำรวย สดใสเปลืองปราดว่าร่ำรวยแต่อย่าลืมช่วยคนยากตามคำที่ปากเฮ ว่า ตามคำที่ปากว่า
และตอนนี้ได้เวลาไปดูหนังตะลุงจากหนังตะลุงคณะอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
พ่อแม่ทุกคนรอวันสำเร็จของลูก นับต่อแต่นี้ไปเธอก็จะได้ใช้สติปัญญาที่ได้ศึกษาเรียนรู้ลูกใช้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง พ่อและแม่ก็ได้พักผ่อนในบั้นปลายของชีวิตเหน็ดเหนื่อยกันมานานแล้วนะลูกนะ แม่นี่หวังใจว่าจะได้อุ้มหลานเร็วๆนี้นะลูกนะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ที่เคารพในราชภารกิจอันใดก็แล้วแต่ เมื่อพระองค์ทั้งสองทรงเห็นเหมาะเห็นควรว่าลูกทรงยาปฏิบัติรับภาระหน้าที่เหล่านั้นได้ลูกจะขอน้อมรับด้วยความเคารพออกมาตึงแล้วว่าปลือละนุย กราบทำความเคารพ ไปถึงท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อธิการบดี ท่านสมจิตเลิศไปจูนที่กรุณา ตอนเย็นตานยังมามาทำไรละหน่อยกล่าวเปิดงาน แล้วกราบขอบพระคุณไปถึงท่านพ่อพรทิพย์ธีรการ นี่ก็ท่านใจดีนี่หรือละหนุ่ยมารวมประชมประชา แล้วโดยจะปอผู้สนับสนุนในโครงการเป่ากูนึกไปถึงบ้าน แต่เออมนุษย์กินหรือละหนุ่ยโลกกูแปดคนมันติดยาโอ้แล้ว เจ็ดของเดือนมกราคมเรียนนายหนูนุ้ยที่นับถือเนื่องจากท่านได้ทำการกู้ยืมธกสไว้เป็นเงินต้นสามแสนบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หมดเวลาชำระของสัญญาทั้งต้นและการผ่อนชำระและดอกคุณไม่เคยชำระเลยเพราะฉะนั้น ขอให้เวลาแค่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราคมถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาจะให้กองบังคับคดีดำเนินการตามกฎหมาย พอสระเอย ควยฟ้อง รูปพี่ไม่งามเพราะพี่กะอาและกาและคน ผิวกายดำคล้ำเพราะแดดลม พลิกประจนชนทุ่ง ในนามีน้ำหวานใจดำบนขางปลู แดดแต่ฝน ล้นอยู่ น้องเอ๋ยอย่าดู พี่เหมือนไฟ เดี๋ยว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 คัดคัดคัดเบรกไว้ก่อน ในในเอาไม่ติดเพลงนี้เจ้าว่าคุยร้องได้ ชื่อเพลงว่าเพื่อเอาแล้วว่ากากาได้กาได้กาได้คน ในคืนไม่เด้ รูปพี่ไม่งามนะโตต่อไป เพราะพี่กากาได้กาได้คน มันแปลว่าเปลือยกากาได้กาได้คน มันไม่ความเปลือย แต่คุณจำก็ไม่ได้คุณจะปลื้อโร มึงไปตามเลยลูกติดเติมอยู่กับห้วย ก็แปลว่าปลื้อ ถ้าเพลงนี้มันจะมาร้องปั่นนั่น ร้องเรือ รูปีไม่งามเราปีจากจำตั้งแดดเลยคน ไม่ใช่กากาได้กาได้คน มันพอดีคือนั้นลมพัดแรงกันนะกูว่าอะ รูปพี่ไม่งามเพราะพี่กากาเอ้ยผู้ชาย กูก็เยอะอยู่ไปแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการดีๆของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือว่าเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการรณรงค์ในเรื่องการสูบบุหรี่และการดื่มเหล้าในสถานศึกษาอีกด้วย ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนับสนุนเลยทีเดียวค่ะ